เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา คือหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดนนทบุรี ที่นิยามถึงอัตลักษณ์ทางภูมิศาสตร์ของเกาะกลางลำน้ำเจ้าพระยา และบ่งบอกถึงความงามของศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาได้อย่างโดดเด่น ที่หมู่หนึ่ง ตำบลเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เตาเผาเก่าแก่ยังคงคุกรุ่น และทำหน้าที่อบเผาเครื่องปั้นดินเผาชิ้นแล้วชิ้นเล่า ไอร้อนจากเตาไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือลดทอนความตั้งใจในการสร้างสรรค์ชิ้นงานอันวิจิตรของศรีเมือง ทันทุรานนท์ หรือลุงอู๊ด ครูศิลป์ของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้สืบทอดภูมิปัญญาหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผามอญโบราณจากบรรพบุรุษ ด้วยการปั้นเครื่องปั้นดินเผานั้น เป็นอาชีพของชาวมอญที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในเกาะเกร็ดเมื่อครั้งอดีต
เดิมทีเดียวเลยเราเราเป็นเป็นชุมชนมอญนะฮะอพยพมาจากทางใต้ใต้ของประเทศ ของมอญทาง ทางมะละแหม่งทางอะไรทางเนี้ยนะฮะ เข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ เราก็มาอยู่กันในในเกาะเนี่ยสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สมัยก่อนมัน ถ้วยโถโอชามมันไม่มีจะใช้อะ เราก็มีฝีมือในเชิงการปั้นนะฮะแล้วก็ทำแป้นทำอะไร ปั้นของใช้ในครัวเรือนอดีต ปั้นกระทะปั้นถ้วยชามอะไรพวกนี้ใช้ ต่อมาก็ไอ้ของเนี่ยไปแลกสินค้าได้ละ ไปแลกข้าวเปลือก แลกปลา มาทำปลาล้าแลกปลาแห้งแลกอะไรมานะมาเก็บเก็บไว้
การผลิตเครื่องปั้นดินเผาในอดีตจะใช้กันในครัวเรือนหรือจำหน่ายเป็นสินค้า แต่เมื่อต้องเผชิญกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ต้องปรับตัวและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อแสวงหาแนวทางใหม่ในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้า
คือไอ้สินค้าตัวนั้นน่ะ มันไม่มีตลาดละตลาดไม่มีละ สินค้าต่างๆเข้ามาแทนที่ เป็นพวกพลาสติกเป็นพวกอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะฮะเข้ามาแทนที่ ไอ้สินค้าเรานี่ก็ต้องต้องเลิกไปโดยปริยายผมก็ปั้นของเล็กๆขึ้นมาจะเป็นอย่างเงี้ยถ้วย เป็นถ้วยเป็นที่กรวดน้ำเป็นอะไรขันเขินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ทำขึ้นมา ทำแล้วก็ใส่ลวดลายลงไปลวดลายแล้วก็คือเราเอา เอาเค้าโครงเดิมของบรรพบุรุษเราเลยนะฮะทีนี้ผมก็เอากระหนกใส่ไปเที่ยวเราไปเที่ยวมาแล้วก็ถ่ายรูปไอ้ตาหน้าบันโบสถ์ศาลาเนี่ยนะฮะ นี่เอาส่วนหนึ่งของลายนั่นแหละ เอามาใส่ก็ดูดีแล้วผมก็พัฒนามาเรื่อยลองผิดลองถูกมาจนมันมันได้ลายอันเนี้ย
ลุงอู๊ดใช้พื้นที่รอบๆบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์และศูนย์หัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา จัดแสดง สาธิต และสอนทำเครื่องปั้นดินเผา ตั้งแต่กระบวนการเตรียมดิน การปั้นขึ้นรูป การแกะลาย และเผาออกมาเป็นชิ้นงานให้กับเยาวชนและผู้สนใจ
ทางโรงเรียนวัดประไมนี่เขาส่งเด็กมาสองสามครั้งนะฮะครั้งละสี่สิบห้าสิบคนน่ะมาก็มามาเรียนแกะเรียนปั้นเนี่ยทีนี้เด็กบางคนที่เขาสนใจเนี่ยเราดู วันสองวันเรารู้แล้วให้งานไปแล้วเขาก็นั่ง ผิดผิดถูกถูกแล้วเขาก็นั่งแกะแล้วเราก็เน้นเขาเลยทีนี้สองคนละเน้นเลยทีนี้เขาก็เรียนจบ ก็เป็นทำงานทำการไอ้วิชานี้ก็ติดตัวเขาอยู่
หากความรุ่งเรืองของบ้านเมืองวัดได้จากคุณค่าและความวิจิตรบรรจงของงานศิลปะ เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดของลุงอู๊ด คือหนึ่งในประจักษ์พยานสำคัญที่แสดงถึงความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ในการอนุรักษ์สืบสานศิลปะหัตถกรรมอันทรงคุณค่า จากวันวานจนวันนี้แม้คุณลุงจะอายุเลยวัยกว่า แปดสิบ ปีมาแล้ว แต่ทักษะจากความทรงจำยังมิเลือนหาย และพร้อมที่จะสืบทอดต่อยอดองค์ความรู้สู่ลูกหลานรุ่นต่อไป ด้วยความรักและศรัทธาต่อภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ